มาดูสุดหล่อเมาน้ำเปล่ากันครับวัยรุ่น
เอ๊บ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 
อาการหนักแล้ว1 555,555
การหนักอะไรไม่ได้กินทอมไม่ก็ไม่ได้กินทอม ไม่ขายแล้วนะกูไปซื้อของมึงนี่ไงมันเลยเป็นแบบนี้
บอกแล้วอย่ากินเยอะน้ำท่อมอัดถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ขายให้แล้วนะ 55,555
ของมันดีจริงว่ะ ก็ของเรามันดีอะก็ของเรานี่แหละเลยเป็นแบบนี้แหละก็ของเรานั่นแหละเลยเป็นแบบนี้ ใครกินทอมไม่ได้กิน
ชวนคนให้ที่3,000คนไปรับยาที่ช่อง 7 HD นะคะ 55555555555
ขอบคุณดาวที่ดูด้วยนะครับผมดาว
คนให้มีโอกาสจะหายไหมคะหมอ 55555555665
มีโอกาสแต่ไม่ได้มีโอกาส ไป ไม่มาว่ะพี่นี้ได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะขึ้นต้นแปลกๆนิดนึง
พี่นโมเข้ามาดูที่แล้วเห็นที่เปิดผับเขาเลยเปิดหมอลำแข่ง 5,555,555
<laughs> พี่เบิร์ดมาลำแข่งด้วยเหรอ เอาด้วยเหรอ
อาการเจ้าเป็นแหงมาแดดไอ้5,555นางรำโรงเรียนใช่ไหมท่าน
ใช่ครับผม เป็นนักรำโรงเรียนเก่า เอาละพวกไปกันต่อ
เป็นต๊อกต๊อกแน่
เอาละพวกไปกันต่อ เฮ้บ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 
ซึ่งปา เมาน้ำเปล่าแล้ว1 555,555บ้างไงเต้าละหัวเราะ555
เฮ้ยผมก็เศร้าอยู่คุณดูครับผมก็เศร้าอยู่ ผมก็เศร้าอยู่ ทอมออกฤทธิ์จะบ้าเหรอไม่ได้กิน
อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ555
อาการแบบว่ามันอยากกระฮึกกระฮักครับผมคุณหมอ มันอยากกระโดดออกไปวิ่งแล่นกุ๊ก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 ตลอดเวลาครับผม มันอยากวิ่งรอบหมู่บ้าน มันอยากวิ่งหนีจ่าไงก็ไม่รู้ เห็นจ่าแล้วอยากจะวิ่ง
ไปโดนตัวไหนมาท่าน 55,555
ออกไปวิ่งกุ๊กกุ๊กกุ๊ก แค่2-3 เวลา
ที่ยืนมือดำนะเดี๋ยวนี้นะ5,555
ใครขายให้ครับเองก็เลยขายให้พี่ ปาโท
ชวนคนที่รอดูคลิปนะคะ5,555
เฮ้ยแม่กูรู้นี่อายไปทั่ว <laughs> อย่าให้แม่คนรู้จักแม่รู้เลยขาดเดี๋ยว แม่จะบอกมีลูกเป็นบ้า
ผมชื่อเหมือนพี่พอดี
ผมชื่อเหมือนพี่พอดีใช่เหรอไอ้ชื่อตำรวจอะนะ เรื่องนี้ รู้ถึงไหนอายถึงนั่นอย่าให้เด็ดแม่เห็นเด็ดขาด
เมาท่อมที่อร่อยบวกเหล้าขาว 5,555 เด็กกินท่อมก็มีหัวใจเด็กมีใครกับคนรักคุณ 5,555 เพลงนี้มอบให้อีว
ยอมยีใบ ดีกว่าเอาใจให้เธอยีเล่น <laughs>
ท่านรอดูคลิปท่านเป็นเตอร์ซอฟแน่ 55,555
ก็เขาขอให้รำไทยเก๊กอะ รำไม่เป็นก็รำให้ดู รำทออกนิดจะบ้าหรือยังไง
ไปหมดแล้วไอดอลแฟน 5555555
เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
เมาได้เบานะมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็บคออีก
พยายามเบาอยู่แต่มันจะทำไม่ได้เสียงเพิ่งจะหายให้เป็นอีกแล้วเลย
บีบให้สุดรู้ที่คอกระเปียก555
วันนั้นตะโกนจนเสียงคอหายไปเลยพูดไม่ได้ยินเลย
ไอ้เนยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไป
ต้องเต้นแล้วปะ
มันเหมือนคนเมาสักอย่างอะ
เมาท่อมเหิบเหิบ